ฝึกอานาปานสตินะครับ ฝึกได้ถึงขั้นกายาแต่ไม่นิ่งเท่าไหร่ นานๆทีจะสามารถตามลมหายใจได้สักครั้ง พอระยะหลังๆ ฝึกระลึกอนิจจังทุกขังอนัตตาในชีวิตประจำวันอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ พอเจริญอานาปานสติใช้ อารมณ์รู้สึกอนิจจังทุกขัง อนัตตาทำให้รู้สึกเบาสบาย แบบนี้ต้องพยายามตามลมหายใจ ต่อไปหรือไม่หรือต้องปฏิบัติอย่างไรต่อไปครับ
ใช่พยายามยึดเอาอยู่กับลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ นะ จะอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยแหละมันจะรู้แจ้งได้ด้วยปัญญาของเราแต่การกำหนดอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนั้นเราจุดมุ่งหมายคือความสงบ นั่นแหละจุดมุ่งหมายของเราคือความสงบเราก็ต้องแยกแยะให้ถูกคำที่ว่าที่เรา มาดูมาพิจารณาถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้เราต้องการความรู้แจ้งรู้แจ้งคือรู้แจ้งประจักษ์ชัดเจนว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นอนิจจังจริงๆมันไม่ได้เป็นไปดังที่เราปรารถนาเราต้องการหรอกแต่ มันพอจะเปลี่ยนแปลงมันก็เปลี่ยนแปลงมันพอจะเกิดมันก็เกิดมันพอจะดับมันก็ดับคือสภาพความจริงมันเป็นเช่นนั้นเองเนี่ยแหละ นี่อันนี้คือเราปรารถนาต้องการรู้แจ้งตามสภาพความเป็นจริงของมันแต่ความรู้แจ้งตามสภาพความเป็นจริงมันต้องรู้แจ้งได้ด้วยปัญญาของเราเองนะไม่ใช่ได้รู้แจ้งได้ด้วยความจำนะที่เราจำว่าอนิจจังเนี่ยมันแปรเปลี่ยนไปอย่างนั้นแปรเปลี่ยนไปนี้อันนี้มันเป็นความจำของเราเองมันไม่ได้เป็นความจริงแต่ความจริงต้องเกิดขึ้นมาจากปัญญาของเราคือมันคลี่คลายพิจารณาไปเรื่อยเนี่ยแหละเอาความจำของเราเนี่ยนะมาเป็นแบบแปลนแผนผังมาเหมือนกับเขามีแปลนบ้านนั่นแหละมีแปลนบ้านเนี่ยแปลนบ้านเนี่ยไม่สามารถคุ้มแดดคุ้มฝนได้หรอกแต่ถ้าเราปลูกไปทำไปตามแบบแปลนแผนผังเนี่ยนะจนกระทั่งมาเป็นตัวบ้านแล้วตัวบ้านนั่นแหละสามารถคุ้มแดดคุ้มฝนให้แก่เราได้ ไอ้ความจำเหมือนกันนะความจำมันไม่สามารถ ไปคุ้มไปปกปักคุ้มครองจิตใจของเราให้หลุดพ้นจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมาได้หรอกแต่เราก็ปฏิบัติไปตามไอ้ความจำนั่นแหละเอาความจำนั่นแหละเป็นแนวทางในการปฏิบัติของเราจนกระทั่งเป็นความรู้แจ้งขึ้นมา เช่นว่าอนิจจังนี่แหละมันแปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไปเราก็พยายามกำหนดพยายามพิจารณาให้เห็นตามสภาพความเป็นจริงของมันจริงๆว่ามันมีความแปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไปไม่ได้แปรเปลี่ยนไปดังที่เราปรารถนาหรือเราไม่ปรารถนาหรอกมันก็แปรเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นแหละเหตุปัจจัยมันพอเปลี่ยนแปรเปลี่ยนไปดังที่เรา ปรารถนามันก็ไปดังที่เราปรารถนาแต่มันแปรเปลี่ยนไปเหตุปัจจัยมันไปในทางที่ไม่พึงปรารถนามันก็เป็นไปในทางไม่ปรารถนาเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากหรือความไม่อยากของเราแต่มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยคือมันมีความเป็นเช่นนั้นเองของมันนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้เพราะความเป็นเช่นนั้นเองเราจะว่ามันเป็นเราเป็นของเราได้อย่างไรล่ะใช่ไหมมันก็เป็นมันเป็นเช่นนั้นเองมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราหรอกมันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนี่แหละที่ท่านเรียกว่าอนัตตาเนี่ยนะเนี่ยเราพิจารณาไปพิจารณาไปเราก็จะค่อยๆยอมรับ ตามสภาพปัญญาที่เขาไปเห็นนี่แหละคือความรู้แจ้งจากการที่เราหมั่นยกเอาอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตามาพิจารณาแต่ ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเราจุดมุ่งเน้นคือความสงบเราต้องแยกแยะให้มันถูกเหมือนกับแยกแยะภายนอกเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยภายนอกก็คือเรามากินอยู่หลับนอน อันนี้เราต้องการพักผ่อนร่างกายของเราแต่พอเราไปทำงานเนี่ยเราไปทำงานไปสอนหนังสือไปแบกหามไปอะไรอะไรอันนี้จุดมุ่งหมายของเราคือผลของงานคือความสำเร็จของงานเราไม่ได้ว่าต้องการพักผ่อนแต่เราผลก็คือจุดมุ่งหมายของเราคือผลของงานเราก็ทำงานไปเรื่อยไม่ต้องไปคำนึงถึงการพักผ่อนแต่เวลาที่ในขณะที่เรามาพักผ่อนเรามากินอยู่หลับนอนเราก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงการงานมันต้องแยกอันนี้ให้ออก ถึงคราวที่จะทำงานเราก็ทำงานจริงๆถึงคราวที่เราจะพักผ่อนเราก็พักผ่อนจริงๆพอเราพักผ่อนได้ร่างกายหายเหน็ดหายเหนื่อยหายอ่อนล้าอ่อนเพลียแล้วมันก็ไปหนุนส่งในการทำงานของเราจิตใจของเราเหมือนกันน่ะจิตใจของเราว้าวุ่นยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายพอเราไปทำงานคืองานของจิตก็คือการพิจารณาเนี่ยแหละการคิดพิจารณามันก็มักจะปีกแวะ มักจะเลาะแหละโลเลเหลวไหล มันก็ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์เพราะฉะนั้นการทำงานของเราคือการพิจารณาของเรามันก็ไม่มีความชัดเจนไม่มีความจะแจ้งการพิจารณาของเราก็มักไม่ได้ผลมันกลับกลายเป็นความฟุ้งซ่านไปเสียก็ได้เพราะฉะนั้นในขณะใดที่ควรต่อการทำความสงบคือการพักจิตของเราให้หายอ่อนล้าอ่อนเพลียเรา ก็พยายามทำความสงบไปพอถึงระดับหนึ่งที่ควรต่อการพิจารณาเราก็พิจารณาเราอย่าไปสับสนปนเปกันเดี๋ยวจับไอ้นู้นเดี๋ยวจับไอ้นี้อะไรไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์เลยเนี่ยเหมือนกันเดี๋ยวก็จะมาพักผ่อนเดี๋ยวก็จะทำงานเดี๋ยวก็จะพักผ่อนเดี๋ยวจะทำงานมันสับสนปนเปเลยไม่ได้ผลสักอย่างหนึ่งเพราะนั้นเราต้องแยกกันให้ถูก การที่เรามากำหนดอานาปานสติคือกำหนดลมหายใจที่จุดมุ่งหมายคือการพักผ่อนคือการพักจิตสู่ความสงบแต่การที่เรายกเอาอนิจจังทุกขังอนัตตาขึ้นมาเนี่ยก็คือการพิจารณาจุดมุ่งหมายของเราคือความรู้แจ้งรู้แจ้งตามสภาพความเป็นจริงของเขาอย่างนั้นแยกกันให้ถูกนะเข้าใจไหม